เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่ดินกว่า หกร้อย ไร่ในอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะ หลังจากที่สงสัยว่ามีการออกเอกสารสิทธิ์ทับพื้นที่ป่าชายเลนและที่ดินของชาวบ้านเพื่อทำการปลูกปาล์มน้ำมันค่ะ เจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตรัง เจ้าหน้าที่ป่าไม้ และเจ้าหน้าที่อีกหลายหน่วยงานนะคะ เข้าตรวจสอบพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมัน ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบง ตำบลบางบน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ของนางสาวกัลยาวสินวงศ์เนื้อที่กว่า หกร้อย ไร่ หลังจากสงสัยว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าชายเลน ป่าเฉลิมพระเกียรติ ถมคลองและออกเอกสารสิทธิ์ทับที่ดินชาวบ้าน จากการตรวจสอบพบว่าพื้นที่ปลูกปาล์มทั้งหมดนะคะเป็นป่าชายเลน ซึ่งห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบง ส่วนเอกสารสิทธิ์นสสามกกว่า หกร้อย ไร่ ผู้ครอบครองนำมายืนยันนั้นก็ระบุว่าได้มาถูกต้องตามกฎหมายในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ทางเจ้าหน้าที่จะมีการตรวจสอบต่อไปค่ะ ขณะที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะเตรียมทำหนังสือถึงสำนักงานที่ดินจังหวัดตรังเพื่อขอสารระบบทะเบียนที่ดินและภาพถ่ายระหว่างทางอากาศตำแหน่งที่ดินของนสสามกทั้ง สิบเอ็ด แปลง หากพบว่าเป็นพื้นที่ป่าสงวนและออกเอกสารสิทธิ์ไม่ชอบด้วยกฎหมายทางเจ้าหน้าที่จะยึดคืนทันทีพร้อมกับมีการสั่งเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ทั้งหมดค่ะ